สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับวันนี้ก็มีรถทั้งสองคันเป็นรีโวสีขาวและสีแดงนะครับเป็นสี่ประตูตัวเตี้ย Z Edition นะครับผมปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบ นะครับจากราคาที่มันเคยสูงมากนะครับวันนี้ก็ ปรับลดราคาลงนะครับลดกันแบบ สุดๆเลยนะครับลดกันแบบสุดๆเลยก็เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันนะครับวันนี้ก็คงไม่ได้มายืดเยื้อมากนะครับเพราะว่าฝนได้เริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะครับก็ให้มาอัปเดตกันดูว่าวันนี้รถเราลดราคากันลงไปเยอะขนาดไหนนะครับอ่ะ
ก็ใครถูกใจคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ใช่ครับผมหรือว่าท่านใดที่เคยชมคลิปย้อนหลังนะครับหรือที่ว่าเคยติดตามกันอยู่ก็จะจำราคากันได้ดีนะครับผมอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็คือมีช่างนะครับมาปรับปรุงโครงสร้างด้านหลังนิดหน่อยนะครับก็อาจจะมีเสียงดังกันบ้างนะครับผมขออภัยกันด้วยนะครับอ่าเข้ามาแล้ว รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กันให้นิดนึงนะครับ อ่าขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาแค่แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวจริงๆมาไม่นานแน่นอนนะครับ
อ่านคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
อ่าครับผม อ่ามาแล้วมาแล้ว ขออนุญาตแชร์นิดนึงนะครับ อ่า โอเคครับอ่ะเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับผม อ่า นะครับก็สำหรับด้านหน้าก็ได้เป็นหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับได้เป็นหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ
ตัวเตี้ยใช่ไหมคะ
ก็ เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับรุ่นนี้ก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว J พัทนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น J พัทก็ จะได้เป็นระบบไฟเป็นไฮโดรเจนธรรมดานะครับยัง
ก็สวยในรุ่นนะคะ
ใช่ครับผมก็ถ้าสมมติลูกค้านะครับออกรถไปแล้วมีงบนิดหน่อยก็ ไฟดวงนี้นะครับไปเปลี่ยนเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนพวก E พัทก็ได้เลยนะครับเพราะว่าเปลี่ยนเข้าเบ้าเดียวกันนะครับไม่ต้องแปลงอะไรเต็มที่ก็อาจจะไปแปลงเรื่องระบบสายไฟนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าช่างเขาก็จะทำเป็นอยู่แล้ว
แต่ว่าได้แบรนด์สีฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมสวัสดีคุณลูกค้านะครับคุณสุชาวนะครับผมรถร้านนี้สวยทุกคันครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็จะได้มีเรื่องล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับแถมให้คุณลูกค้า ไปเลยหนึ่งชุดนะครับเป็นล้อแม็กเวล อ่าขนาดยางด้านหน้านะครับผมสอง สี่ ห้า สี่สิบห้าขอบสิบแปดนะครับเป็นล้อแม็กหน้ากว้างเก้านิ้วครึ่งนะครับส่วนล้อหลังก็จะเป็นล้อแม็กกว้างสิบนิ้วครึ่งนะครับอ่า อ่าก็สำหรับอันนี้นะครับผมก็กระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะครับข้างล่างก็จะเป็นสีดำแบบนี้มีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกนะครับส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่น J พัทนะครับผมก็จะมือเปิดจะเป็นมือเปิด ดำนะครับผมเป็นมือเปิดพลาสติกสีดำธรรมดานะครับอ่านี่ก็ติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะครับ
ติดฟิล์มให้หรือยังคะ
ติดฟิล์มใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า
เทิร์นประมาณเท่าไหร่คะคันนี้
อันนี้คันนี้ประมาณห้าแสนเจ็ดถึงห้าแสน
ห้าแสนแปดได้
ห้าแสน
เขาเป็นแบรนด์ขาว
แปดห้าแสนเก้าประมาณนี้นะครับเพราะว่ารถมือสองนะครับเวลามันได้แบรนด์สีขาวนะครับก็จะแพงกว่านะครับไม่เหมือนตอนที่เป็นมือหนึ่งนะครับที่ว่าสีขาวจะแพงกว่าสีอื่นๆประมาณหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอเป็นมือสองก็จะแพงกว่า สองถึงสามหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้น่าจะประมาณ ห้าแสนแปด ห้าแสนเก้า นะครับถ้าจำราคาไม่ผิดนะครับเพราะว่าเออปรับลดกันเยอะมากเลยนะครับ
เดี๋ยวมาฟังราคาพร้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเปิดตอนเปิดรถไปดูสคบด้านในนะครับก็เดี๋ยว ไปเห็นพร้อมๆกันเลยนะครับคันนี้ก็ปรับราคาลดลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ
มีอะไรบ้างคะด้านหลัง
ด้านหลังก็มือเปิดก็เป็นมือเปิดดำนะครับธรรมดาเพราะว่ายังไม่ใช่ตัวท็อปแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็คือจะอยู่ที่กระบะท้ายเลยนะครับอ่า เลี่ยมๆเลยนะครับผมเลี่ยมๆเลยรถสภาพใหม่กิ๊บๆเลยนะครับ
ตอนนี้ถึงสี่แสนไหมคะคุณฟุ๊ก
อัน เอ่อคันนี้น่าจะเหลือสักห้าแสนกว่าบาทนะครับ อ่า <laughs> น่าจะเหลือสักห้าแสนกว่าบาท
เดี๋ยวมาดูกัน
อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
รถจริงๆนะคะ
นะครับ
อ่ะไปดูด้านในกันเลย
อ่าสวัสดีลูกค้านะครับผมสวัสดีคุณสามารถนะครับสวัสดีคุณน้องเนยนะครับ บอกว่าร้านนี้ดีจริงค่ะเพราะออกร้านนี้มาเหมือนกันค่ะอ่าขอบคุณมากเลยนะครับผมยังไงก็ คันต่อไปนะครับ ถ้าต้องการออกเพิ่มก็ยินดีให้บริการนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ อ่า
เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ
อ่า ใช่ครับผมอ่าแล้วก็สวัสดีคุณพี่สมบัตินะครับผมวันนี้คุณพี่สมบัติอ๋อไม่มีคิวไลฟ์นะครับคุณพี่สมบัติอ่าแล้วก็สวัสดีคุณอ้ออ้อนะครับผมอ่าเพื่อนก็ออกที่ร้านนี้ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ลูกค้าทุกท่าน อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับผม อ่าบอกราคาเลยนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับ จากราคา ห้าแสน ปลายๆ ห้าแสนแปด ห้าแสนเก้า แล้วก็ลดราคาตอนนั้นมารอบหนึ่งนะครับเหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทยังไม่พอใจนะครับปรับลดเพิ่มเหลือ
ห้าแสนสาม
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
สดสดร้อนๆเลยนะคะ
นะครับ อ่า ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
หกแสนขายไม่ได้เราขายกันห้าแสนนะ
ใช่ครับผมลดราคาก็รวมๆร่วมๆแสนนะครับเหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
ซื้อสดได้ในราคานี้เลยไหม
ใช่ครับซื้อสดได้สบายๆเลย
คันนี้เป็นรถรุ่นอะไรปีอะไรคะคันนี้
อันนี้เป็นรุ่น J พัทนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับผม
รถวิ่งอยู่กี่หมื่นโลคะ
อันนี้รถวิ่งอ่ะเดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูเลยนะครับเพราะว่าดูสคบเผื่อบางทีอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ
ได้ โอ้ได้แบรนด์สี่ประตูด้วยนะคะ
โอ้ได้สี่ประตูจับจับเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนออกเราจะต้องขัดล้าง ให้อีกนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าบางทีเอออาจจะมีแบบลูกค้าขอมาทดลองนั่งอะไรเงี้ยนะครับ มันเปื้อนมันอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไม่ได้ว่าลูกค้านะครับผมเพราะว่าลูกค้าต้องลองขึ้นนั่งอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าสวัสดีลูกค้านะครับ อ่า คุณอ้อนะครับบอกว่าเออเพื่อนก็ออกที่ร้านนี้ แต่เพื่อนบอกดีนะอ่าขอบคุณมากเลยนะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ มีรถเรทผ่อนตั้งแต่เรทเบาๆจนถึงเรทสูงๆก็แล้วแต่กำลังคุณลูกค้าหรือว่าที่ลูกค้ากำลังหาอยู่นะครับ
อ่า
อ่าสวัสดีคุณพี่พัฒนาบาร์เบอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม อ่าแล้วก็สวัสดีคุณเกลด้วยนะครับ อ่าเลขไมล์นะครับคันนี้ อยู่ที่สอง
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพัน สิบเจ็ดกิโลนะครับผมสองหมื่นสองพันกิโลนะครับ
หน้าปัดเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็เท่ๆเลยนะครับ แล้วก็
ทำอะไรได้คะ
อันนี้ก็ไว้ ดูอ่าปรับ ตั้งเลขหลักกิโลอะไรพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีระบบเอ่อ Eco Mode Power Mode นะครับ อันนี้ก็
ตรงไหนคะ
อาจะเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น Eco Mode แล้วก็นี้เป็น Power Mode นะครับ
เกียร์อะไรคะรถคันนี้
เป็นเกียร์ manual นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก speed นะครับ รุ่นนี้ได้ หก เกียร์แล้ว แล้วก็เครื่องเล่นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเล่นวิทยุ นะครับ วิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ บลูทูธ อ่า บลูทูธอะไรพวกนี้นะครับ ได้ปกติ อ่า โอเค ปิดก่อนนะครับ แล้วก็เสียบสาย เอ่อ โทรศัพท์ เสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ระบบแอร์อะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ
ยังไม่พอนะคะคันนี้ตรวจสภาพให้แล้วนะคะ
อ่า โอ้โห
จากบริษัทอะไรบ้างคะ
อันนี้บริษัท
คันนี้
Full Inspection นะครับบริษัท
ตรวจเพื่ออะไรคะ
ตรวจเพื่อให้ได้รู้ว่ารถคันนี้มีสภาพความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าสภาพไม่ดีเขาก็
ตรวจ
บอกว่าไม่ดีนะครับ ถ้าสภาพดีเขาก็จะบอกว่าดีนะครับ
ค่ะ ค่าใช้จ่ายคือทางร้านออกให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือ ถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางทางที่ตรวจสภาพนะครับ เขาก็ไม่กล้าที่จะมาโมเมนะครับ เพราะว่าเออเขาก็ไม่ได้สามารถที่จะเข้าข้างเต็นท์รถได้นะครับ เพราะว่าถ้าเออตรวจผิดพลาดขึ้นมาทางเขาก็จะเสียหายนะครับ ทางบริษัทเป็นผู้เสียหาย อ่านี่
คุณภาพนะคะห้าดาวทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตรวจที่เราจริงอันนี้เราก็ให้ลูกค้าไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม หรือว่าคุณลูกค้าก็สามารถสแกนบาร์โค้ดสแกน คิว อาร์ code นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับว่าเพราะว่ารถคุณลูกค้าก็ได้ขึ้นไปสู่เว็บออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า
เช็คศูนย์เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้
ใช่ครับผม อ่าคันนี้เข้าเช็คศูนย์แล้วนะครับ
ศูนย์ที่โตโยต้านะคะ
อันนี้ศูนย์โตโยต้า เอ่อกำแพงแสนนะครับ
อ่า
คืออยู่ใกล้ๆกันนี้เองนะครับ ไปแค่ไม่กี่กิโลก็ข้ามเขตอำเภอแล้ว
บุ๊กเซอร์วิสนะคะ
นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น คู่มือนะครับ อ่า เก็บก่อน
ซื้อผ่อนก็ได้ในราคานี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม นี่คู่มือ Book Service นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ ระบบถุงลมนิรภัยนะครับ ยังไงก็ลองไปศึกษาดู นะครับ อ่า
สวยสวยเลยนะคะ เกียร์ธรรมดาด้วย
อ่าโอเคใช่ครับผม
จะเป็นสีขาวล้อแม็กอันนี้เราแถมให้เลยใช่ไหมคะ ราคานี้ถอดออกไหมคะ
ใช่ครับ ราคานี้ล้อแม็กเราไม่ได้ถอดออกนะครับเรายกล้อแม็กให้ไปเลยนะครับผมล้อแม็กเท่ๆแบบนี้เรายกให้เลยนะครับอ่าสวัสดีคุณลูกค้านะครับผมสวัสดีคุณเอ็มนะครับกระบะผ่อนห้าหกพันก็ เดี๋ยวเป็น วันพุธนะครับเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูยังไงฝากติดตามไปด้วยนะครับวันพุธช่วงสี่โมงเย็นหรืออาจจะมาก่อนเวลานะครับผมก็จะอัปเดตรถให้ดูเลยตอนนี้ก็คือมีรถกระบะผ่อน หกพัน กว่าบาทเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ขออนุญาตขอแค่สองคันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดคอนเทนต์ไปนะครับและพอดีฝนก็ปล่อยไปลงมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับอ่าแล้วก็สวัสดีคุณอ้อนะครับอ่าถ้าพร้อมจะออกร้านนี้ค่ะได้เลยครับผม อ่าคุณน้องเนยนะครับบอกว่าร้านนี้บริการดีมากค่ะอ่าชอบมากค่ะขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับแล้วได้ไปดูคันนู้นกัน
แอร์เย็นมากค่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ ได้กระจกไฟฟ้านะครับได้กระจกไฟฟ้าเลนข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะครับเลนข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะครับผม
วันนี้มีรถออกกี่คันคะตั้งแต่เช้า
โอ้หลายคันนะครับถามว่ากี่คันนะครับผมหลายคันเลยนะครับก็ตั้งแต่เช้ายังไม่ค่อยได้ว่างเลยนะครับก็มีมาว่างตอนนี้ก็คือไลฟ์สดให้ดูกันนะครับ ก็คุณลูกค้านะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็อาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะครับพอดีช่างเขาเจียเหล็กอยู่ข้างหลัง คอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมถามได้อะไรนะครับถามได้เลยได้เลยนะครับถามเรื่องเอกสารเรื่องโปรโมชั่นอะไรพวกนี้นะครับถามได้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็คันนี้นะครับก็จะมีพวกระบบเบรก เอ บี เอส นะครับแล้วก็พวกน็อตซีลกาวฝากระโปรงอะไรพวกนี้นะครับเราก็ไม่ต้องพูดมากอยู่แล้วเพราะว่าเรามีบริษัทการันตี การตรวจสภาพเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับรีโวจุดสังเกตนะครับผมรุ่นใหม่ๆนะครับตรงนี้สีตรงนี้นะครับมันจะไม่ใช่สีเดียวกับสีฝากระโปรงนะครับวันนี้คือมันปกตินะครับแต่ถ้ารถไม่มีการพ่นสีนะครับเขาก็จะพ่นสีเดียวกับ ตัวรถแบบนี้นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับศูนย์เขาทำมาแบบนี้นะครับอ่าตั้งแต่ที่เป็นรีโวขึ้นมานะถ้ารุ่นอื่นยังไม่แน่ใจนะครับผมยังไม่ค่อยได้สังเกต อ่าแล้วก็คันนี้นะครับผมก็แผ่นเพจนะครับปีสองพันยี่สิบแท้ๆเลย นะครับ
สามารถนำเลขคัสซีไปเช็คได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมนำเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับ
จะมีรับประกันให้ไหมคะคันนี้
อ่าสำหรับคันนี้นะครับรับประกันเออเขาเรียกว่า warranty ศูนย์นะครับยังอยู่และรับประกันจุใจจากทางเรานะครับเป็นชุดจุใจกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ เอ่อมีรับประกันเครื่องเกียร์นะครับผมจากเมื่อก่อนรับประกันกันไม่นานนะครับคันนี้ก็รับประกันเพิ่มขึ้นเป็น สามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะครับสามปี สามหมื่น กิโลเมตร
โอ้โหนี่ให้ลูกค้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
มีฟรีดอกเบี้ยให้ไหมคะ
เป็น อ่าฟรีดอกเบี้ยเมื่อก่อนก็หกเดือนนะครับตอนนี้ก็นานสูงสุดถึงสิบสองเดือนนะครับก็เป็นชุดจุใจอีกแล้วอ่า โอเค ฝากไว้ด้วย
ย้ำราคาอีกทีนะคะ
นะครับ จาก ห้าแสนแปดหมื่น ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ ประมาณนี้เหลืออยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม อ่า สวัสดีครับ คุณลูกค้าก็คือราคานะครับคันนี้ปรับลดนะครับ ลงมาเยอะมากเลยเหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น Revo Z Edition สองจุดสี่ J Plus นะครับ ปี สองพันยี่สิบ แท้เลยเลขไมล์แค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรา มาดูคันนี้กันต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปรีวิวภายในก่อนก็ได้นะครับพอดีด้านนอกค่อนข้างจะเสียงดังนะครับผม อ่ะโอเค ถ้าพอเราเข้าข้างในปุ๊บเขาก็เงียบปั๊บ <laughs> อ่าสตาร์ทเครื่องเลย
แตกต่างตั้งแต่ประตูเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็ปกติถ้าเป็น อะไรนะ J Plus ก็คือจะเป็นประตูดำอะไรหมดเลยนะครับ มือเปิดก็คือจะเป็นมือเปิดดำธรรมดานะครับ แต่นี้คือเป็นชุดมือเปิดโครเมียม เพราะคันนี้มันท็อปกว่า คันนี้คือเป็นรุ่น E นะครับได้เป็นตัว E อ่าท็อปขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ดูตามขอบประตูตามแล้วพวกนี้นะครับ อ่าปิดประตูเลย นี่
คันนี้คือเรารีวิวกันบ่อยๆลดราคากันก็หลายรอบนะคะ
ใช่ ใช่ครับรอบ
อดีตเคยเท่าไหร่คะคันนี้
อดีตหกแรกแรกเริ่มเลยนะครับผมหกแสน สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แล้วก็ปรับมาเหลือห้าแสนปลายๆนะครับ ล่าสุดตอนนี้ปรับก้าวกระโดดเลยนะครับอาบอกราคาเลย นะครับ
เกือบเก้าหมื่นนะคะ
ครับผมเหลือห้าแสนเอ้ย ขออภัยครับ เหลือห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท นี่ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเอง
จากอดีตหกแสนสาม
ใช่ครับ แล้วก็ปรับมาเหลือ อันนี้ก็คือเขาก็จะเขียนสคบใหม่นะครับ ก็เหลือห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท อ่าหกแสนห้าแปดห้าเก้าหกสี่หกสอง
เก้าหมื่น
อ่า
เก้าหมื่น
แล้วก็รอบแรกคือลดประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับ แล้วก็มาลดอีกนะครับ ก็เหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับนับนิ้ว
โหเป็นรถปีอะไรคะ
เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ คศสิบเก้า จดทะเบียน หกสาม
โอ้สิบเก้าจุดยี่สิบ
จด ยี่สิบ อ่า เริ่มจดทะเบียนใช้งาน สองพันยี่สิบ นะครับ จดมกราปี ยี่สิบ
โหไม่ซื้ออยู่ไม่ได้แล้วนะคะ
ใช่ครับผม นี่แล้ว
คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่คะ
คันนี้ อ่า จุใจกับเลขไมล์นะครับ วิ่งแค่ หนึ่งหมื่น กิโล นะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าร้อย กิโล ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย อ่า
พวงมาลัยเป็นไงบ้างคะ
พวงมาลัยนี่เลยมีมัลติฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็ด้านนี้คือสามารถกดดูตั้งค่าเลือกโหมดที่ เอ่อเนี่ยหน้าหน้าหน้าจอเรือนไมล์ได้เลยนะครับ ก็แทนที่จะเลือกเอ่อเอื้อมมือมากดตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยตรงนี้คือเป็นปุ่มกดเหมือนกัน แล้วก็กดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เหมือนกัน
ด้านนี้นะคะ
ด้านนี้ก็เกี่ยวกับวิทยุเครื่องเล่นนะครับ ผมเพิ่มเสียงลดเสียง เอ่อรับสายโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับอ่า
ขอดูทางด้านนู้นหน่อยนะคะ
ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น เรื่องระบบไฟฟ้านะครับผมเหมือนกันนะครับ แล้วก็คันนี้กุญแจนะครับผมได้มาครบเลยนะครับได้ดอกรีโมทสองดอกแล้วก็ ดอกไขธรรมดานะครับหนึ่งดอกอ่า
อ่า คันนี้นะคะ สวยมากๆเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็พวงมาลัยใช้น้อยมากนะคะ
อ่า ใช้น้อยนะครับผมก็ลูกค้านะครับขับรถหมื่น หมื่นกิโลนะครับก็น่าจะดูทรงแล้วก็คือปล่อยมือขับตลอดหมื่นโลเลยไม่เคยได้จับพวงมาลัยเลี้ยวเลย
นะคะ เพราะว่ามันไม่มีร่องรอยเลยนะคะ
<laughs> อ่า ใช่ครับผมเลี่ยมจริงๆนะครับอ่าแล้วก็ระบบพึ่งเล่นแล้วเนี้ยนะครับอยู่เหมือนเดิมปกติแล้วก็นี้ถุงข้างบนก็ยังไม่ได้แกะแล้วก็ถุงเบาะ นะครับยังไม่ได้แกะมาเลยอ่า เท่ๆเลยนะครับ
ล้อแม็กอันนี้เราแถมให้ด้วย เป็นแม็กเวลเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นล้อแม็กเวลเหมือนกันนะครับเออก็คือชุดรีโวเนี่ยก็จะได้เป็นชุด ชุดล้อแม็กเออเขาเรียกว่าเป็นชุด Happy Meal นะครับล้อแม็กเวลเหมือนกันหมดเลยก็จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับว่าเอ้ยทำไมคันนู้นได้ล้อแม็กเวลทำไมนี้ได้ล้อทีอะไรพวกนี้นะครับเราก็เลยจับล้อแม็กเวลใส่เหมือนกันเลยนะครับอ่าล้อแม็กเวลก็ราคาสูงอยู่
ไม่ถอดล้อออกแน่นอนนะคะราคานี้
ใช่ครับ แล้วก็ราคานี้คือมีล้ออะไรนะครับล้อยางอะไรให้ด้วยนะครับผม
เกียร์อะไรคะ
อ่านี้เป็นเกียร์ manual นะครับ
ตอนนี้เกียร์ออโต้สีเทาเราขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ไม่ถึงอาทิตย์
อ๋อ
สี่ประตู Z Edition
อ่าอ่าอ๋อขายไปแล้ว อ่าคันนั้นก็รีวิวรีวิวไปแค่วันวันกว่าๆนะครับแล้วก็ลูกค้าก็มาจอง
ที่เพิ่งรีวิว ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค
หายากนะคะรุ่นนี้
ใช่ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูรอบๆคันแล้วก็ไปดูห้องเครื่องกันนะครับและคงจะต้อง ปิดไลฟ์กันไปนะครับวันนี้ก็คือตามขอตามคอนเทนต์สักหนึ่งวันนะครับวันนี้ขอตามคอนเทนต์สักหนึ่งวัน
คันนี้ตรวจสภาพไหมคะ
ตรวจเหมือนกันนะครับผมตรวจจากบริษัท Go Inspection นะฮะ โอเค
เดี๋ยวดูด้านบนนิดหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวขอดูโซนภายในอีกสักนิดหนึ่งมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ใช่ไหมคะ
ใช่แอร์แบ็คคู่หน้า
แล้วก็ แอร์นะคะ
ระบบแอร์ก็คือจูนมือนะครับระบบแอร์
มีกล้องหลังหรือยังคะตัว E
รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องหลังนะครับก็คือเป็นจอเครื่องเล่นธรรมดาแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ จอ Android นะครับยังไงก็ลองมาคุยกันดูหรือ มีงบประมาณเอาไปติดตั้งเองข้างนอกก็ได้เลยนะครับ จอ Android มันก็จะเนี่ยประมาณนี้แหละแต่ว่าจอมันกว้างขึ้นแค่นั้นเอง
ก็สามารถเล่นดู YouTube ได้นะคะ
ใช่ครับผมหรือว่าถ้ามีงบประมาณก็ได้จอ Android แล้วปุ๊บหลังจากนั้นไม่นานมีงบก็คือไปติด Wi-Fi หน้ารถนะครับก็ติดเองได้เลยนะครับ
เบาะหนังหรือเปล่าคะคันนี้
อันนี้เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับแล้วก็มีลายเป็นลายทางๆลงมาแบบนี้
อ่ะ เดี๋ยวขอดูรอบนอกหน่อยนะคะ
อ่าโอเคได้เลยครับผม อ่ะเดี๋ยว
ย้ำราคาอีกทีนะคะคันนี้
คันนี้นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นตัว E ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆนอกกันนะครับ อ่าโอเคครับผมเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับพอดีไมค์หลุด <laughs> อ่าได้ยินหรือยังครับ อ่าโอเคครับผมพอดีเมื่อกี้ไมค์หลุดนะครับขออภัยด้วย <laughs> อ่าเดี๋ยวดูรอบๆตัวรถกันนะครับ อ่าก็ข้างหน้าก็ได้ล้อแม็กเวลเหมือนกันนะครับผมล้อแม็กเวลเหมือนกัน
จัดทรงมาให้หรือยังคะ
อันนี้รถทรงเดิมๆนะครับผมทรงเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับเพราะว่าเออเรื่องทรงนะครับบางทีถ้าเราจัดทรงให้ก่อนเนี่ยอาจจะมีลูกค้าอาจจะมีปัญหาที่หลังนะครับบางทีอาจจะถูกใจทรงบ้างไม่ถูกใจทรงบ้างนะครับยังไงก็เอาไปจัดทรงอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนรอบนอกนะครับกระจกเหมือนกันนะครับผมกระจกก็จะเป็นโครเมียมข้างล่างจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจก แบบนี้นะครับส่วนเรื่องมือเปิดอ่ะก็จะต่างกันแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นมือเปิดโครเมียม รอบคันเลยนะครับ อ่าติดตั้งคิ้วกันศาสตร์นะครับเรียบร้อยแล้วก็ ติดตั้งใส่แม็กไลเนอร์นะครับเรียบร้อยอ่า
แม็กไลเนอร์ใหม่เลย
ใช่ครับผมก็ของใหม่นะครับแต่ว่ามันอาจจะเปื้อนเพราะว่าบางทีรถมันจอดเอ่อโดนฝนบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้คือวันรับรถก็คือมันจะไม่ใช่สภาพนี้เดี๋ยวล้างลงน้ำยาให้ ช่วงล่างโอ้โหเลี่ยม
คือของเดิมเลย
ใช่ครับผมเลี่ยมจริงๆนะครับ สุดยอดนะ
ดาวเท่าไหร่คะสองคัน
สามบาทนะครับเริ่มต้นดาวที่สามบาทเท่านั้นนะครับมีเงินแค่สามบาทก็สามารถ เป็นเจ้าของสี่ประตูปีสองพันยี่สิบได้เลยนะครับ
โครเมียมทั้งคันเลย
ใช่ครับผม อ่า ก็คือข้างหลังถ้าเป็นตัว E นะครับเขาก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ตัว E มาแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัว J หรือ J พัทจะไม่มีมานะครับนอกจากว่าเป็น รุ่นรุ่นเก่าๆนะครับผมเป็นพวก Vigo เอ่อ Vigo Champ อะไรพวกนี้ก็คือเขาจะติดตัว J ตัว E ตัว G อะไรพวกนี้นะครับแต่พอเป็น Revo แล้วเขาก็จะไม่ติดแล้วนะครับ
ขอดูเครื่องเครื่องด้วยนะคะ
อ่าได้ครับผมเดี๋ยวผมไปเปิดเครื่องยนต์รอนะครับระหว่างนี้ก็ดูไปพังๆก่อนนะครับ
ยังไม่เห็นร่องรอยเลย ผิวดีไหมคะคันนี้
โอ้โหคือแบบผิวดีสีเดิมแบบโหบางเจี๊ยบ นะครับไม่มีรอยแกะรอยเคม นี่
ห้าแสนสี่
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันโอ้โหโล่งๆตุยๆเลย
โล่งๆไปนะคะ
<laughs> นะครับโล่งๆแบบโอ้โหตุยๆเลยนะครับราคานี้
ค่ะห้องเครื่องเครื่องยนต์สองพัน
เครื่องยนต์สอง เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับอ่าเมื่อกี้พอดีเมื่อกี้กำลังจะเนอร์แล้วครับผมเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส เรียบร้อย
อาจจะให้ดูสีตรงคานนะคะคันนี้สีคานเดิม
อ่า ใช่ครับ
สีแจ่มมากนะคะ
เลี่ยมๆเลยนะครับผมเลี่ยมๆเลยคือ
อันนี้สีเดิมสำเนาเลย
สีเดิมตามศูนย์มาเลยนะครับตรงรุ่นเลยครับผม อ่า
ปีสิบเก้า
ปี สองพันสิบเก้า แท้นะครับตาม แผ่นเพจนะครับผมแต่ว่าจดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ
มีรับประกันแบตเตอรี่ไหมคะ
แบตเตอรี่ ระบบแอร์ ช่วงล่างทุกอย่างนะครับมีรับประกันตามที่บริษัทกำหนดนะครับแต่ว่าของเรามีชุดจุใจเรื่อง รับประกันเครื่องเกียร์นะครับก็นานสูงสุด ให้มากสูงสุดเลยเนี่ยสำหรับสองคันนี้รับประกันเครื่องเกียร์เลยนะครับผมที่สามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะครับอ่ายาวๆกันไปเลย
มาค่ะไอทีของเราอยู่ที่ไหนคะ
ของเรานะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับเส้นถนน มาลัยแมนนะครับผมช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่นะครับอยู่ฝั่งเขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับก็เข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมอ่าฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับสองคันนี้นะครับถ้าดูไลฟ์ไม่ทันก็ดูไลฟ์ย้อนหลังก็ได้หรือถ้า เอ่อไม่ได้ สะดวกดูหน้าช่องทางเพจ ไปดูที่ช่องทาง YouTube ได้นะครับประมาณสองวันเดี๋ยวจะขึ้นไป on air บนช่อง YouTube นะครับฝากกันไปด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงจะ พอแค่นี้นะครับคงจะเข้าคอนเทนต์แค่นี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Revo Z Edition สองพันยี่สิบ สี่ประตูนะครับรุ่น J Plus ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนคันนี้เป็นตัว E นะครับ Z Edition ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฝากไว้ด้วยก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ